วันนี้ก็มาเจอกับคุณครูกวางเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์บายครูกวางนะคะ วันนี้ค่ะคุณครูกวางจะพานักเรียนนะคะ มาเรียนรู้เกี่ยวกับ การเรียงลำดับจำนวนนะคะให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดไปที่หน้า 116 นะคะ ค่ะมาดูข้อที่1นะคะดูตัวอย่างนะคะ คุณครูนะคะจะให้นักเรียนเรียงลำดับจากมากไปน้อย แล้วก็จากน้อยไปมากนะคะ แต่ในที่นี้เรียงลำดับจากมากไปน้อยก่อนนะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าคุณครูนะคะกำหนดอะไรคะจำนวนคือเท่าไหร่คะ12นะคะจำนวนแรกแล้วตามด้วย 18 แล้วก็ 14 เป็นจำนวนที่ 3 นะคะ 12 เมื่อนักเรียนพิจารณาบนเส้นจำนวนนะคะ บนเส้นจำนวน 12 ก็จะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ 18 ก็จะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ 14 ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะทีนี้ในการเรียงลำดับจำนวนจากมากไปหาน้อยคุณครูบอกแล้วว่าจำนวนใดนะคะ ที่อยู่ห่างไกลออกไปจากศูนย์จะมีค่ามากๆนั่นเองนะคะ ถ้านักเรียนเรียงลำดับจากมากไปน้อยก็จะเริ่มต้นด้วยจำนวนอะไรคะ จำนวนอะไรเอ่ย18 ใช่ไหมคะ เป็นจำนวนที่มากที่สุด แล้วรองถัดลงมาก็คือ 14 ใช่ไหมคะ แล้วจำนวนที่ 3 ก็คือสุดท้ายก็คือ 12 นั่นเองค่ะ ยากไหมคะแบบนี้ แต่ถ้าเกิดเขาบอกให้เรียงลำดับจากน้อยไปมาก นักเรียนก็ต้องเริ่มต้นจาก 12 ใช่ไหมคะ เพราะเขาอยู่ใกล้ศูนย์ที่สุด แล้วก็ตามด้วย 14 แล้วก็ตามด้วย 18 ใช่ไหมคะแต่ในที่นี้เรียงลำดับจากมากไปน้อยก็จะได้ 18 มาดูข้อ 1.1 นะคะ ในหน้า 116 นะคะ เรียงลำดับจำนวนนะคะจากมากไปน้อยเช่นเดียวกันนะคะเวลานักเรียนทำนะคะต้องสังเกตดีๆนะคะว่าเขาให้เรียงลำดับจากอะไรไปหาอะไรนะคะ ตรงนี้จากมากไปน้อยนะคะ จากมากไปน้อยนะคะเขากำหนดให้ 1.1 ก็คือ 20 11 15 แล้วก็ 17 นะคะเมื่อพิจารณาบนเส้นจำนวน 20 ตัวอยู่ตรงไหนคะ20 อยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ตามด้วย 11 นะคะ 11 อยู่ตรงไหนเอ่ยบนเส้นจำนวนอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะแล้วก็ 15 ค่ะ 15 อยู่ตรงไหนเอ่ยอยู่ตรงนี้ 15 สุดท้ายก็คือ 17 ตรงนี้นั่นเองนะคะ เมื่อพิจารณาแล้วนะคะเรียงลำดับจากมากไปน้อยนะคะจำนวนใดอยู่ห่างจากศูนย์มากๆนะคะศูนย์อยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะอยู่ห่างจากศูนย์มากๆ ก็จำนวนนั้นจะมีค่ามากนั่นเองก็คือจำนวนแรกคือ 20 ใช่ไหมคะตามด้วย 17 นะคะตามด้วย 15 นะคะแล้วก็สุดท้ายคือ 11 นั่นเองนะคะค่ะอย่างตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวคุณครูนะคะ ให้นักเรียนทำเพิ่มอีก 2 ข้อนะคะ ในหน้า 116 1.2 1.3 นักเรียนทำเองนะคะ ทำเองแล้วก็เขียนชื่อด้วย ในหน้า 117 นะคะหน้า 117 ให้เรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปหามากนั่นเองนะคะเมื่อกี้คุณครูให้พิจารณาบนเส้นจำนวนนักเรียนครูกวางคิดว่านักเรียนคงเข้าใจแล้วแหละนะคะ ทีนี้ใน 2.1 นักเรียนสามารถเอาจำนวนมาเติมได้เลยนะคะจำนวนมาเติมได้เลยจำนวนไหนน้อยที่สุดคะจำนวนไหนคะ11 นั่นเองใช่ไหมคะ11 น้อยที่สุดใช่ไหมคะน้อยจากมากไปน้อยไปมากนะคะ ตามมาด้วย 12 นะคะแล้วก็สุดท้ายคือ 15 นั่นเองนะคะ ยากไหมคะแบบนี้ <coughs> ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ค่ะเรียงลำดับจากน้อยไปมากเช่นเดียวกันนะคะน้อยก็คือเท่าไหร่คะเขากำหนดให้ 16 19 14 ที่น้อยอยู่ใกล้ศูนย์ก็คือ 14 ใช่ไหมคะ ตามด้วย 16 และ 19 นั่นเองค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะดังนั้น ทำแบบฝึกหัดหน้า 116 117 นะคะ แล้วก็เขียนชื่อชั้นเลขที่นะคะ ให้ครบถ้วนแล้วก็ถ่ายรูปให้ชัดเจนนะคะ ส่งมาให้คุณครูตรวจดูในไลน์นะคะ ว่านักเรียนเข้าใจกันหรือเปล่านะคะสำหรับคลิปนี้ครูกวางฝากไว้แค่นี้ สวัสดีค่ะ